สวัสดีครับวันนี้กับค่ำคืนนี้นะครับ เราก็จะมาทำการล่าท้าผีนะครับผม <laughs> ไม่ใช่นะฮะวันนี้เราจะมาทำการทดลองนะครับซึ่งวันนี้เรามากับกลางคืนนะครับซึ่ง ทำไมไม่มากลางวันล่ะพี่นะครับไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็อยากมากลางคืนไงนะฮะวันนี้ผมจะมาทดลองอะไรนะฮะก็อย่าลืมนะครับ กระทืบไลค์คลิปนี้นะฮะให้ถึง100ไลค์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะทดลองอะไรนะฮะ เย้
The fucking house down.
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทดลองนะครับแครอทนะครับของใครตกนี่เอ่ย <laughs> ไม่ใช่นะฮะโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการทดลองนะครับซึ่งเป็นการทดลองที่น้องๆขอมานะครับวันนี้น้องบาร์คุง4123นะครับขอมาว่าพี่ iron golem 10 ตัวนะครับปะทะซอมบี้100ตัวครับพี่นะครับดูว่าใครจะชนะนะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับซึ่งซอมบี้กับ iron golem นะครับก็จะสร้างประมาณนี้นะฮะบอกทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเสกก่อนก็แล้วกันนะฮะก่อนอื่นก่อนที่จะไปสร้างนะครับเดี๋ยวก็มีน้องๆถามมาละพี่ครับไอ้ตรงกลางนี่คืออะไรครับสนามประลองครับผมน้องๆนะครับซึ่งทำไมต้องสร้างสนามประลองตรงกลางนี้ใหม่ด้วยนะประลองนะฮะพูดผิดขออภัยนะก็เพราะว่านะครับมันกว้างเกินไปนะผมคิดว่านะครับลองทำให้แคบๆดูนะครับการสู้อะไรต่างๆมันอาจจะมันขึ้นนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะไม่ต้องถามแล้วนะฮะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปเซก่อนโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้สร้าง iron golem ไปที่เรียบร้อยแล้วนะ10ตัวครบหรือเปล่าไม่รู้นะนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับครบแล้วนะครับผมหรือเปล่านะฮะน่าจะครบแล้วนะฮะโอเคไปซอมบี้ต่ออีก100ตัวนะครับผม95 96 97 98 99 100โอเคครับซอมบี้ครบที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวขออภัยนะ ชุดมึงนี่อย่างครบครันนะฮะโอ้โหมันเตรียมไปบวกใครอย่างโหดนะครับผมมีดาบด้วยนะฮะโอ้สุดยอดนะครับผม โอเคครับก็ท่านผู้ชมคิดว่าใครจะชนะนะครับลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก่อนนะแล้วก็ค่อยดูต่อไปนะครับผมนับเวลาต่อจากนี้จะเป็นการเริ่มการ battle กันแล้วนะครับท่านผู้ชมเตรียมพร้อมหรือยังครับแต่ผมไม่พร้อมเนี่ยตั้งกล้องแป๊บ <laughs> โอเคครับผมลืมบอกไปนะในการแข่งครั้งนี้นะเราจะใช้เวลาแค่5นาทีนะครับในการจบนะครับซึ่งไม่รู้แหละว่าใครจะสู้อะไรกันได้นะฮะแต่ว่าเราจะจบภายใน5นาทีนะครับซึ่งคลิปที่แล้วนะครับผมใช้เวลาไปประมาณ10นาทีนะครับซึ่งมันนานไปนะครับก็ผมไปใช้แค่5นาทีก็พอนะครับก็ตอนนี้ก็หายห่วงนะครับเรื่องมันจะเช้านะครับซึ่งผมตั้งเกมรูให้เวลามันไม่เดินนะฮะมันจะเป็นกลางคืนตลอดเย่นะเยี่ยมยอดนะครับผม โอเคครับผมจะเริ่มการ battle กันแล้วนะฮะไปดูกัน โอเคครับตอนนี้นะจะเริ่มกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใครจะชนะนะครับ1 2 3เริ่มครับผมมา โอเคครับ battle จบแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับผมดูมานะฮะเฮ้ยพลิกล็อกว่ะนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคครับพลิกล็อกมากๆนะครับทีแรกผมดูนะฮะเฮ้ย Iron Golem ต้องชนะแน่นอนนะฮะเอ้ยไปมาซอมบี้ฝั่งชนะได้ไงวะ โอ้โหนะครับผมทายผิดนะครับผมคิดว่า Iron Golem ต้องชนะนะฮะโอ้โหท่านผู้ชมคิดว่าท่านผู้ชมทายถูกก็ลองคอมเมนต์ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าทายถูกหรือเปล่านะฮะโอเคครับซอมบี้พวกนายเป็นฝั่งชนะนะเย้นะครับผมเย้นะฮะ เยี่ยมยอดครับผมนะ โอเคครับซึ่งใครอยากให้ผมทำอะไรต่อก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะไปทำนะฮะก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้นะครับให้ถึง100ไลค์ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดกระดิ่งนะฮะแล้วกด Subscribe ด้วยนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในการทดลองครั้งหน้าก็แล้วกันนะฮะแล้วไก่มาไงเนี่ยนะ ไก่มาไงครับผมนะโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมเย้